นี่มาทำบุญจ้ะพี่น้อง มีเคยเห็นไหมคะ มีใครเคยเห็นไหมอุ้ยอิ่มแล้วนอนเองแรงเลยทุกคน มีแต่ควายเผือก มีแต่กระบือเผือกนะคะทุกคนนี่ นี่ วัวไม่มีเลยนะตอนนี้ ใช่ไหมวัวไม่มีแล้วตอนนี้ ไปคนละทิศคนละทางเลย เมื่อกี้ได้อะไรนะ
ตอนเด็กอ่ะหนูคิดว่าการ
ตรงนั้นได้สองสอง
ไม่ใช่ฟังก่อนตอนเด็กหนูคิดว่าการปล่อยปลาเป็นการทำบุญ
อะไรนะ
หนูคิดว่าการปล่อยปลาเป็นการทำบุญ
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เพราะปลาที่เขาเอามาเป็นปลาตัวเล็กใช่ไหมพอเราไปปล่อยปุ๊บปลาในบ่ออะเราไม่รู้หรอกว่ามีตัวเล็กตัวใหญ่ยังไงมันก็ต้องโดนกิน
อืม อืม เออ เราก็ต้องกินปลาอยู่ดีใช่ไหม สมมติว่าแม่ไม่เคยกินปลาไหลตั้งแต่เกิดแม่ก็ปล่อยปลาไหลได้ดิ
ใช่
เพราะว่า
ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะชาติปางก่อนก็ได้
เดี๋ยวมากิน
ไม่รู้
นี่โรงอาหารเหรอคืออะไร ใช่เหรอ
ไม่รู้ของพระ
ไป อ๋อ ของพระเขาบอก
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่โรงอาหารหรอ ซื้อกินจานละเท่าไหร่
โอ้ย
เมื่อกี้ก็กินแล้ว แต่ว่า
กินแล้วจะอ้วกเลยอ่ะ
กินไม่หมดเออใช่ กินแล้วจะอ้วกมันยังไงไม่รู้
อิ่ม
ถามว่าน่าจะไม่อร่อย
ไม่ไม่
ค่ะทุกคน
อร่อยอิ่มแบบจะอ้วกอ่ะมันมันแน่นแบบว่าอร่อยหนูว่าอร่อย
อร่อยเหรอ แต่มอมี่บอกว่ามันจะไม่ค่อยอร่อย พูดเลย มันจืดๆยังไงไม่รู้ เมื่อกี้นะคะทุกคนไม่ได้มาใบหวยหรือว่ามาอะไรนะ แต่ว่ามาทำบุญตรง เขาไป อะไรนะ ตรงไหนอะอ๋อ อ่า ท้าวเวสสุวรรณแปดห้าเก้า แล้วก็มาขอท้าวเวสสุวรรณ เก้าเก้าสองค่ะทุกคน อืม ตอนนี้ก็จะไปให้อาหารปลานะคะ ก็อยากกินน้ำอยากได้น้ำเป็นขวดค่ะทุกคน
โจ
มีไหมเนาะขวดใหญ่ไม่ค่อยมีนะส่วนมากในวัดเนี้ย
ใช่
จะมีแต่ขวดเล็กอะ
มีร้านค้า
อ่า
ร้านค้านู้นนะ
ไหน มีเหรอ
ไม่รู้ก็ที่เราเคยไปซื้ออ่ะ
ขวดใหญ่มีเหรอ
ร้านค้าที่เขาขายไอติม
เออเออนี่ไงไปซื้อเนี่ย น้องวีคิดว่าอันไหนอะ
ฮะ
จะเอาของเอ่อเทพทันใจไหมเทพทันใจให้มา แปดห้าเก้า แต่ว่าท้าวเวสสุวรรณให้มา เก้าเก้าสอง
โอ้เลือกไม่ได้เลยอะ
นะ เอาน้ำ น้ำ
สวยอะชุดนางรำ
เอาน้ำค่ะอยากกินน้ำ เอาไหมน้ำ
เอาแม่ก็ซื้อไม่ใช่เหรอ
น้องก็เอาดีเอาคนละขวด
ตู้นี้เลยตู้นี้เย็น ตู้สุดท้ายนี่เย็น ใส่ถุงไหมจ๊ะ ยี่สิบบาทจ้ะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละสิบบาทจ้ะปล่อยตามกำลังวันได้นะ เกิดวันไหนอ่ะ
วันศุกร์ปล่อยยี่สิบเอ็ดตัวปลา
ฮะ
วันศุกร์เขาหมายว่าวันศุกร์ปล่อย
เกิดวันศุกร์ครับวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดตัวครับ
ยี่สิบเอ็ดตัวน่าจะไม่พอ
อืม ใช่เอาน้ำแล้วก็เอาอาหาร
ถ้าเป็นตัวก็ตัวละสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ไม่ไปซื้อที่นู่นไปซื้อที่นู่นมันจะเป็นอาหารเม็ด
เอา ไม่เอาตรงนี้เราพอจะสแกน อันนี้อาหารเม็ดไม่มีเหรอคะ
มีเอากี่ถุงจ๊ะ
ถุงเท่าไหร่
ยี่สิบเท่ากัน
เอาถุงหนึ่งแล้วก็นี่ถุงหนึ่ง
เอาถุง
เย็นเลย
เอาสีเขียวอยากได้สีเขียว
เนี่ย
รอ
คิดว่าพระจริงดีตรงนี้
ซื้ออาหารปลาแล้วก็ซื้อน้ำเปิดน้ำให้มามีกินหน่อย นี่คืออะไร สวัสดีค่ะหลวงพ่อ <laughs>
แวบแรกคิดว่าพระจริงทำไมอ่ะ
ครับ
อืม
แค่นี้
แต่นั่นไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะหกสิบบาท